เอามือลงได้เนาะ ปกติก็ลืมบอกเอามือลงได้เนาะ แล้วก็นั่งฟังกันตามปกติได้นะ อย่างที่เราเห็น เห็นความจริง เมื่อมีการเกิดขึ้นมาแล้ว ก็ต้องมีความแก่ ความเจ็บ สุดท้ายก็คือความตาย มีทั้งเกิดแก่เจ็บตายลงไปแล้ว เราได้เห็นแล้ว คือความจริง แล้วเราจะทำอย่างไร เราถึงจะต้องไม่ต้องเกิด ไม่ต้องแก่ ไม่ต้องเจ็บ ไม่ต้องตาย เฮ็ดจั่งใด การตายของเฮามันสิสั้นลง เพราะพระพุทธเจ้าเพิ่นตรัสว่า สังสารวัฏเนี้ย มันยาวนาน หาที่สุดเบื้องต้นเบื้องปลายบ่ได้ เราเนี่ยเกิดตายเกิดตายมาบ่ฮู้เท่าใดแล้ว น้ำตาที่เราเคยร้องไห้เนี่ย เมื่อประสบมรณกรรมของมารดา น้ำตาที่เราเคยร้องไห้เนี่ย เมื่อนำไปเทียบกับน้ำในมหาสมุทรทั้งสี่ น้ำในมหาสมุทรทั้งสี่ยังไม่ได้มากกว่าเลย นี่คือการอุปมา เฮาเห็นแม่ตายเนี่ย เห็นญาติของเฮาตาย เห็นมารดา เห็นบิดา พี่ชายน้องชาย พี่สาวน้องสาว ทำกาละลงไปแล้วเนี่ย แล้วเราร้องไห้ ในชาติชาติหนึ่งเนี่ย เอาเคยฮ้องไห้นะ ชาติหนึ่งนะ เห็นแม่ตายนะ น้ำตาสิฮอดปี๊บบ่ ฮอดถังหนึ่งบ่ แล้ววันนี้พระพุทธเจ้าอุปมาคือเอามาร่วมกัน ตลอดในระยะเวลาที่เราเกิดตายเกิดตายเนี่ย น้ำตาที่เราเคยร้องไห้เนี่ย เมื่อเห็นแม่ตายเนี่ย เอาไปเทียบกับน้ำในมหาสมุทรทั้งสี่ หรือว่าน้ำทะเลเนี่ย มันบ่ได้หลาย มันยังไม่ได้มากไปกว่านั้นเลย แสดงว่าน้ำตาของเราเนี่ยมันหลายกว่า วันนี้ก็เลยมีโอกาสมาให้ธรรมะกับพวกเรา วันนี้ก็เลยจะขอโอกาสนะ ได้กล่าวพระสูตร ซึ่งเป็นสุตตะของพระพุทธเจ้านะ ไว้ให้กับพวกเราได้ฟังกัน วันนี้ก็จะเอาพระสูตรที่ชื่อว่า ปัปโตปมสูตร พระสูตรที่ว่าด้วยเรื่องของภูเขาหิน ภูเขาใหญ่ ที่กำลังกลิ้งบดสัตว์มา พระพุทธเจ้าอุปมาคือจั่งภูเขาหินน่ะ กำลังกลิ้งบดเฮามาเนี่ย ทั้งสี่ทิศเลย เฮาสิเฮ็ดจั่งใดดี เดี๋ยววันนี้ฟังพระสูตรกัน พระสูตรชื่อว่าปัพพโตปมสูตร ครั้งนั้นแล พระเจ้าปเสนทิโกศล ได้เสด็จเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับในตอนกลางวัน ครั้นแล้วได้อภิวาทพระผู้มีพระภาคแล้ว ได้ประทับอยู่ณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง พระผู้มีพระภาคจึงได้ตรัสกับท้าวเธอว่า เชิญเถิดมหาบพิตร พระองค์เสด็จมาแต่ไหนหนอแต่วัน พระเจ้าปเสนทิโกศลกราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ พระราชาผู้กษัตริย์ ผู้ได้มูรธาภิเษกแล้ว ผู้เมาแล้วเพราะความเมาในความเป็นใหญ่ ผู้อันความกำหนัดในกามกุ้มรุมแล้ว ผู้ถึงแล้วซึ่งความมั่นคงในชนบท ผู้ชำนะอยู่ ผู้ชำนะซึ่งปัตตภี อยู่ ย่อมมีราชกรณียะอันใด บัดนี้หม่อมฉันถึงแล้ว ซึ่งความขวนขวายในราชกรณียะเหล่านั้น พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ดูก่อนมหาบพิตร พระองค์จะทรงสำคัญความข้อนี้เป็นไฉน ณ ที่นี้ ข้าราชการของพระองค์ ผู้ควรเชื่อถือ มีวาจาเป็นหลักฐาน พึงมาจากทิศตะวันออก เขาเข้ามาเฝ้าพระองค์แล้ว พึงกราบทูลอย่างนี้ว่า ขอเดชะพระมหาราชเจ้า ขอพระองค์พึงทรงทราบ ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ข้าพระพุทธเจ้า พึงมาจากทิศตะวันออก ณ ที่นั้น ข้าพระพุทธเจ้า ได้เห็นภูเขาใหญ่สูงเทียมเมฆ กำลังกลิ้งบดปวงสัตว์มา พระพุทธเจ้าข้า สิ่งใดที่พระองค์จะพึงทรงกระทำ ขอได้โปรดกระทำเสีย ลำดับนั้น ข้าราชการคนที่สอง ผู้ควรเชื่อถือ มีวาจาเป็นหลักฐาน พึงมาจากทิศใต้ เขาเข้ามาเฝ้าพระองค์แล้ว พึงกราบทูลอย่างนี้ว่า ขอเดชะพระมหาราชเจ้า ขอพระองค์พึงทรงทราบ ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ข้าพระพุทธเจ้า พึงมาจากทิศใต้ ณ ที่นั้น ข้าพระพุทธเจ้า ได้เห็นภูเขาใหญ่สูงเทียมเมฆ กำลังกลิ้งบดปวงสัตว์มา พระพุทธเจ้าข้า สิ่งใดที่พระองค์จะพึงทรงกระทำ ขอได้โปรดกระทำเสีย ถัดนั้น ข้าราชการคนที่สาม ผู้ควรเชื่อถือ มีวาจาเป็นหลักฐาน พึงมาจากทิศตะวันตก เขาเข้ามาเฝ้าพระองค์แล้ว พึงกราบทูลอย่างนี้ว่า ขอเดชะพระมหาราชเจ้า ขอพระองค์พึงทรงทราบ ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ข้าพระพุทธเจ้า พึงมาจากทิศตะวันตก ณ ที่นั้น ข้าพระพุทธเจ้า ได้เห็นภูเขาใหญ่สูงเทียมเมฆ กำลังกลิ้งบดปวงสัตว์มา พระพุทธเจ้าข้า สิ่งใดที่พระองค์จะพึงทรงกระทำ ขอได้โปรดกระทำเสีย ต่อจากนั้น ข้าราชการคนที่สี่ ผู้ควรเชื่อถือ มีวาจาเป็นหลักฐาน พึงมาจากทิศเหนือ เขาเข้ามาเฝ้าพระองค์แล้ว พึงกราบทูลอย่างนี้ว่า ขอเดชะพระมหาราชเจ้า ขอพระองค์พึงทรงทราบ ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ข้าพระพุทธเจ้า พึงมาจากทิศเหนือ ณ ที่นั้น ข้าพระพุทธเจ้า ได้เห็นภูเขาใหญ่สูงเทียมเมฆ กำลังกลิ้งบดปวงสัตว์มา พระพุทธเจ้าข้า สิ่งใดที่พระองค์จะพึงทรงกระทำ ขอได้โปรดกระทำเสียเถิด ดูก่อนมหาบพิตร ครั้นเมื่อมหาภัยอันร้ายกาจ ที่ทำให้มนุษย์พินาศใหญ่โตถึงเพียงนี้ บังเกิดขึ้นแล้วแก่พระองค์ อะไรเล่า จะพึงเป็นสิ่งที่พระองค์พึงกระทำในภาวะแห่งมนุษย์ที่ได้แสนยาก พระเจ้าปเสนทิโกศลกราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ครั้นเมื่อมหาภัยอันร้ายกาจ ที่ทำให้มนุษย์พินาศใหญ่โตถึงเพียงนี้ บังเกิดขึ้นแล้วแก่หม่อมฉัน อะไรจะพึงเป็นสิ่งที่หม่อมฉันพึงกระทำในภาวะแห่งมนุษย์ที่ได้แสนยากเล่า นอกจากการประพฤติธรรม นอกจากการประพฤติสม่ำเสมอ นอกจากการสร้างกุศล นอกจากการทำบุญ พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ดูก่อนมหาบพิตร อาตมาภาพขอถวายพระพร ให้มหาบพิตร พึงทราบ ดูก่อนมหาบพิตร ชรามรณะย่อมครอบงำพระองค์ ดูก่อนมหาบพิตร เมื่อชรามรณะครอบงำพระองค์อยู่ อะไรจะพึงเป็นสิ่งที่พระองค์พึงกระทำ พระเจ้าปเสนทิโกศลกราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ เมื่อชรามรณะครอบงำหม่อมฉันอยู่ อะไรจะพึงเป็นสิ่งที่หม่อมฉันพึงกระทำ นอกจากการประพฤติธรรม นอกจากการประพฤติสม่ำเสมอ นอกจากการสร้างกุศล นอกจากการทำบุญ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ การรบด้วยช้างแม้เหล่าใด ย่อมมีแก่พระราชาผู้กษัตริย์ ผู้ได้มูรธาภิเษกแล้ว ผู้เมาแล้วเพราะความเมาในความเป็นใหญ่ ผู้อันความกำหนัดในกามกุ้มรุมแล้ว ผู้ถึงแล้วซึ่งความมั่นคงในชนบท ผู้ชำนะอยู่ซึ่งปัตตภีมณฑลอันใหญ่ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ เมื่อชรามรณะครอบงำอยู่ คติวิสัยแห่งการรบด้วยช้างแม้เหล่านั้นไม่มีเลย ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ การรบด้วยม้าแม้เหล่าใด ย่อมมีแก่พระราชาผู้กษัตริย์ ผู้ได้มูรธาภิเษกแล้ว ผู้เมาแล้วเพราะความเมาในความเป็นใหญ่ ผู้อันความกำหนัดในกามกุ้มรุมแล้ว ผู้ถึงแล้วซึ่งความมั่นคงในชนบท ผู้ชำนะอยู่ซึ่งปัตตภีมณฑลอันใหญ่แล้วครอบครองอยู่ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ เมื่อชรามรณะครอบงำอยู่ คติวิสัยแห่งการรบด้วยม้าแม้เหล่านั้นไม่มีเลย ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ การรบด้วยรถแม้เหล่าใด ย่อมมีแก่พระราชาผู้กษัตริย์ ผู้ได้มูรธาภิเษกแล้ว ผู้เมาแล้วเพราะความเมาในความเป็นใหญ่ ผู้อันความกำหนัดในกามกุ้มรุมแล้ว ผู้ถึงแล้วซึ่งความมั่นคงในชนบท ผู้ชำนะอยู่ซึ่งปฐพีมณฑลอันใหญ่แล้วครอบครองอยู่ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ เมื่อชรามรณะครอบงำอยู่ คติวิสัยแห่งการรบด้วยรถแม้เหล่านั้นไม่มีเลย ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ การรบด้วยทหารเดินเท้าแม้เหล่าใด ย่อมมีแก่พระราชาผู้กษัตริย์ ผู้ได้มูรธาภิเษกแล้ว ผู้ถึงแล้ว ซึ่งปฐพีมณฑลอันใหญ่ ผู้ชำนะอยู่ซึ่งปฐพีมณฑลอันใหญ่แล้วครอบครองอยู่ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ เมื่อชรามรณะครอบงำอยู่ คติวิสัยแห่งการรบด้วยทหารเดินเท้าแม้เหล่านั้นไม่มีเลย ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ในราชสกุลนี้ มีมหาอมาตย์ผู้มีมนต์ สามารถจะใช้มนต์ทำลายข้าศึกที่ยกมาก็มีอยู่เหมือนกัน ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ แต่เมื่อชรามรณะครอบงำสิ คติวิสัยแห่งการรบด้วยมนต์แม้เหล่านั้นหามีไม่ อันหนึ่ง ในราชสกุลนี้ เงินทองทั้งที่อยู่ในพื้นดิน ทั้งที่อยู่ในเวหาส ที่พวกข้าพระองค์ จะใช้เป็นเครื่องมือยุแย่ให้ข้าศึกที่ยกมาแตกกัน ก็มีอยู่เป็นอันมาก ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ แต่เมื่อชรามรณะครอบงำสิ คติวิสัยแห่งการรบด้วยทรัพย์แม้เหล่านั้นหามีไม่ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ เมื่อชรามรณะครอบงำอยู่ อะไรจะพึงเป็นกิจที่หม่อมฉันพึงกระทำ นอกจากการประพฤติธรรม นอกจากการประพฤติสม่ำเสมอ นอกจากการสร้างกุศล นอกจากการทำบุญ พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ถูกแล้วถูกแล้วมหาบพิตร เมื่อชรามรณะครอบงำพระองค์อยู่ อะไรจะพึงเป็นกิจที่มหาบพิตรพึงกระทำ นอกจากการประพฤติธรรม นอกจากการประพฤติสม่ำเสมอ นอกจากการสร้างกุศล นอกจากการทำบุญ เมื่อพระผู้มีพระภาคผู้สุคตพระศาสดา ได้ตรัสไวยากรณ์ภาษิตนี้จบลงแล้ว จึงได้ตรัสคาถาประพันธ์ต่อไปอีกว่า ภูเขาใหญ่แล้วด้วยศิลา จดท้องฟ้า กลิ้งบดปวงสัตว์มาโดยรอบทั้งสี่ทิศแม้ฉันใด ชราและมัจจุก็ฉันนั้น ย่อมครอบงำสัตว์ทั้งหลาย คือพวกกษัตริย์ พวกพราหมณ์ พวกแพศย์ พวกศูทร พวกจัณฑาล และคนเทมูลฝอย ไม่เว้นใครใครไว้เลย ย่อมย่ำยีเสียสิ้น ณ ที่นั้น ไม่มียุทธภูมิสำหรับพลช้างพลม้า ไม่มียุทธภูมิสำหรับพลรถ ไม่มียุทธภูมิสำหรับพลราบ และไม่อาจจะเอาชนะ แม้ด้วยการรบด้วยมนต์หรือด้วยทรัพย์ เพราะฉะนั้นแหละ บุรุษผู้เป็นบัณฑิตมีปัญญา เมื่อเล็งเห็นประโยชน์ตน พึงตั้งศรัทธาไว้ในพระพุทธเจ้า ในพระธรรม และในพระสงฆ์ ผู้ใดมีปกติประพฤติธรรม ด้วยกาย ด้วยวาจา หรือด้วยใจ บัณฑิตทั้งหลาย ย่อมสรรเสริญผู้นั้นในโลกนี้นั่นเทียว ผู้นั้นละโลกนี้ไป ย่อมบันเทิงในสวรรค์ ดังนี้ เอวัง
สาธุ ครับแล้ว ในลำดับต่อไปนะครับก็ขอโอกาสนะครับได้ถวายภัตตาหารนะครับ คณะพระสงฆ์นะครับ ขอเรียนเชิญนะครับ